แนะนำตู้เซฟยี่ห้อ WORLDSafes รุ่น EM ยี่สิบสาม ในชุดจะมีกุญแจฉุกเฉินมาให้สองดอก ฮุกสำหรับยึดพื้นหรือยึดผนัง หน้าบานด้านบนมีแป้นกดแบบทัชสกรีน โดยมีตัวเลข หนึ่งถึงศูนย์ ตัว C คือ Cancel ยกเลิก ตัว E คือ Enter ตกลง ตรงกลางเป็นแถบแสดงสถานะสีเหลือง ด้านขวาจะเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ ตรงกลางเป็นฝาปิด เป็นช่องเสียบกุญแจฉุกเฉิน กับช่อง ยู เอส บี Type C สำหรับเสียบ Power Bank เพื่อเปิดฉุกเฉิน กรณีแบตเตอรี่ภายในหมด รหัสจากโรงงานมี สอง ชุด ชุดแรกจะเป็น หนึ่งหกแปด ชุดที่สองจะเป็น แปด แปด ตัว การกดรหัสใช้งาน แตะ กด หนึ่ง หก แปด Enter ตู้เซฟจะเด้งเปิดออกมาเอง กรณีปิดบานให้ใช้มือดันปิดบานประตูตู้เซฟไว้ จนเสียงเงียบ รหัสโรงงานชุดที่สองเป็น แปด แปด ตัว Enter ส่วนสแกนลายนิ้วมือจะต้องเพิ่มลายนิ้วมือแล้วเท่านั้นถึงจะเปิดได้ รหัสจากโรงงานสองชุดนี้จะหายไปก็ต่อเมื่อมีการเพิ่มรหัสหรือเพิ่มลายนิ้วมือ วิธีเพิ่มลายนิ้วมือ เปิดตู้ก่อน กด หนึ่งหกแปด Enter สังเกตปุ่มเซตตรงบานพับ กดปุ่มเซตหนึ่งครั้ง จะมีไฟตัวเลขเลขสองกับเลขสามนะครับ ให้เรากดปุ่มเลขสองเพื่อเพิ่มลายนิ้วมือ จากนั้นกดลำดับที่ หนึ่งถึงเก้า ครับ คนที่หนึ่งกดหนึ่ง จากนั้นทาบลายนิ้วมือหกครั้งครับ มีเสียงรับแสดงว่าลายนิ้วมือเรียบร้อยครับ แต่หากมีเสียงปิ๊บปิ๊บปิ๊บ อันนี้ไม่ต้องตกใจ อันนี้คือเสียงเตือนการเปิดบานค้าง จากนั้นถ้าเราต้องการเพิ่มลายนิ้วมือคนต่อไป เราก็กดปุ่มเซตใหม่หนึ่งครั้ง กดปุ่มเลขสองเหมือนเดิมครับ ก็คือเพิ่มลายนิ้วมือ จากนั้นกดลำดับคนที่สองครับ สแกนลายนิ้วมือหกครั้งครับ หากขึ้นสีแดงอย่างนี้ แสดงว่าลายนิ้วมือไม่ผ่าน เราจะต้องทำใหม่ ก็คือสแกนลายนิ้วมือใหม่หกครั้ง สังเกตเขาจะโชว์ลำดับที่คนที่สองไว้ ถ้ามีเสียงรับแสดงว่าลายนิ้วมือนั้นใช้ได้แล้ว จากนั้นเราก็ออกจากโปรแกรมครับ กด C ทดสอบครับ ก็คือปิดบาน ทาบลายนิ้วมือได้เลย ประตูเด้งเปิด วิธีลบลายนิ้วมือ เริ่มแรกเปิดตู้ก่อนครับ จากนั้นกดปุ่มเซตที่บานพับหนึ่งครั้ง ไฟติดเลขสองเลขสาม สองคือลายนิ้วมือครับ กดเลขสอง จากนั้นกดเลือกลำดับลายนิ้วมือที่ต้องการลบครับ ตอนนี้ผมจะลบคนที่สองก็กดสองครับ จากนั้นกด Enter ครับตัว E เพื่อจะลบลายนิ้วมือที่สอง ลายนิ้วมือที่สองจะถูกลบ กดตัว C ออกครับ เดี๋ยวเราทดสอบกัน ลายนิ้วมือที่สองครับ ถูกลบไปแล้ว ก็ไม่ผ่าน อันนี้ลายนิ้วมือที่หนึ่ง ก็เปิดได้ปกติ วิธีเพิ่มรหัสผ่าน กดปุ่มเซตหนึ่งครั้ง จากนั้นกดปุ่มเลขสามครับ เพื่อเพิ่มรหัสผ่าน สามถึงแปด หลัก กดลำดับคนที่หนึ่งครับ ตัวอย่างผมจะใส่ หนึ่ง สี่ตัว จากนั้นกดตัว E Enter ครับ การเพิ่มรหัสผ่านคนที่หนึ่งเรียบร้อย จากนั้นเราใส่คนที่สองต่อไปได้เลย ก็คือกดลำดับคนที่สอง จากนั้นกดรหัสผ่านของคนที่สองครับ ในตัวอย่างผมใช้สอง สี่ตัว กดตัว E ครับ สังเกตง่ายๆก็คือถ้าเป็นลำดับที่เนี่ยจะมีแค่หนึ่งถึงเก้าครับ ถ้ามีคนที่สามเราก็กดสาม ถ้าเป็นการให้กดรหัสเนี่ยจะมีตัว E เพิ่มขึ้นมา ตัวอย่างผมใช้ สาม สี่ตัวกด Enter ครับ ทดสอบการกดรหัสครับ เวลาเรากดรหัสแตะทัชสกรีนให้ติดขึ้นมาก่อน จากนั้นกดรหัสผ่าน ตามด้วยตัว E ครับ สังเกตรหัสโรงงานนะครับ หนึ่งหกแปด E จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ รหัสทั้งสองชุด หนึ่งหกแปด กับ แปดแปด ตัว จะใช้ไม่ได้ถ้ามีการเพิ่มนิ้วหรือรหัสผ่าน กดปุ่มเซตหนึ่งครั้ง ไฟเลขสองเลขสามติด กดเลขสามเพื่อจะลบรหัสผ่าน กดลำดับรหัสผ่านครับ เราจะลบคนที่สามกดเลขสาม จากนั้นกด Enter ครับ รหัสคนที่สามโดนลบไปแล้ว ถ้ามีหนึ่งถึงเก้าเนี่ยก็คือให้เรากดลำดับครับ สมมติเราจะลบคนที่สอง เรากดเลขสองแล้วกด Enter ครับ รหัสคนที่สองถูกลบแล้วครับ ทดสอบ กดรหัสคนที่สองครับ ไม่ผ่าน วิธีรีเซ็ตคืนเป็นค่าโรงงาน กดปุ่มเซตค้างไว้ ห้า วินาทีจนมีเสียงรับ รหัสจะคืนเป็นค่าโรงงาน ก็คือ หนึ่งหกแปด Enter วิธีป้องกันผู้อื่นแอบมองรหัส เขาอาจจะจำรหัสเราไปใช้งาน เราสามารถกดรหัสจริงผสมกับรหัสปลอมครับ ก็คือปุ่มอื่นๆเนี่ยได้ถึง สามสิบ หลัก ตัวอย่างรหัสจริงจะเป็น หนึ่ง สี่ ตัว เราสามารถกด ปุ่มตัวเลขตัวอื่นครับ ผสมเข้าไป เพื่อหลอกให้เขางงครับ ได้ถึง สามสิบ หลัก โดยที่มีรหัสจริงผสมอยู่ครับ กด Enter เราก็สามารถเปิดตู้ได้ และการเปิดครั้งต่อไปเราก็ผสมเข้าไปได้อีกครับ กดเลขอะไรก็ได้ ครับ ผสมเข้าไปกับรหัสจริง เขาก็งงว่าเรากดเลขอะไรครับ ได้ถึง สามสิบ หลัก การแจ้งเตือนการกดรหัสผิดพลาด หากกดรหัสผิดพลาด สาม ครั้งติดต่อกัน จะล็อกหน้าแป้นครับ ในตัวอย่างจะล็อกหน้าแป้นนาน หนึ่ง นาทีโดยสังเกตตัวเลขครับ แต่หากกดรหัสผิดอีก สาม ครั้ง จะล็อกหน้าแป้นอีก ห้า นาทีครับ แต่ถ้ายังกดผิดอีก สาม ครั้ง จะล็อกหน้าแป้นอีก สิบห้า นาที การสแกนนิ้วผิดพลาด หากสแกนนิ้วผิดพลาด หก ครั้ง จะล็อกหน้าแป้นนาน หนึ่ง นาที สังเกตตัวเลขจะเป็นตัวเลขหนึ่งกระพริบ ก็คือล็อกหน้าแป้นนาน หนึ่ง นาที ไม่สามารถแตะกดรหัสหรือสแกนนิ้วใหม่ได้ แต่หากสแกนนิ้วผิดอีก หก ครั้ง จะล็อกหน้าแป้นนานเพิ่มอีก ห้า นาที และหากสแกนนิ้วผิดอีก หก ครั้ง ก็จะล็อกหน้าแป้นเพิ่มอีก สิบห้า นาที โหมดล็อกเอาท์คือเป็นการปลดล็อก การล็อกหน้าแป้นอย่างตัวอย่าง ล็อกหน้าแป้น ห้า นาที และก็ไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ วิธีปลดโหมดล็อกเอาท์ก็คือเราต้องใช้กุญแจฉุกเฉิน กดเปิดด้านหน้าครับ เสียบกุญแจฉุกเฉินให้มันเขี้ยวอยู่ด้านบน เสียบเข้าไปครับ หมุนซ้ายเพื่อเปิดบานออกมา จากนั้นกดปุ่มเซตที่บานพับหนึ่งครั้ง แล้วก็กดตัว C ครับ หน้าแป้นจะกลับมาใช้งานได้ปกติ โดยที่ไม่ต้องรอเวลา แต่หากเราไม่มีกุญแจปลดล็อกก็ต้องรอจนครบเวลาครับ การแจ้งเตือนการเปิดบานค้าง หรือลืมเปิดบานทิ้งไว้เกิน สามสิบ วินาที จะมีเสียงแจ้งเตือนให้ปิด การแจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำ หรือแบตเตอรี่จะหมด เมื่อเราแตะทัชสกรีน หน้าจอจะกระพริบ ให้เรารีบเปลี่ยนแบตเตอรี่ทันทีเมื่อเปิดตู้ได้ วิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ภายใน ช่องแบตเตอรี่จะอยู่ด้านบนขอบบานประตูด้านใน กดเลื่อนช่องแบตเตอรี่ออกมา จะมีรางถ่านสำหรับใส่แบตเตอรี่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เรียบร้อย สังเกตด้านล่างจะมีขั้วทองแดงอยู่ ให้เอาขั้วทองแดงลงด้านล่าง หากใส่ผิดจะใส่ไม่ได้ จากนั้นกดฝาปิด ให้ตรงลูกศรแล้วเลื่อนล็อก กรณีแบตเตอรี่ภายในต่ำ หน้าจอจะกระพริบ ให้เรากดเปิดด้วย power bank โดยใช้หัวสาย Type C เสียบจ่ายไฟให้กับระบบ เพื่อจะเปิดตู้ก่อนได้ วิธีใช้กุญแจฉุกเฉินเปิดตู้เซฟ ดูเขี้ยวกุญแจ กุญแจจะมีเขี้ยวอยู่ด้านบน เปิดช่องกุญแจฉุกเฉินครับ เสียบเข้าไปตรงๆครับ หมุนซ้ายเพื่อเปิด หมุนซ้ายสลักกรเปิด หมุนขวาสลักกรล็อก